สวัสดีจ้าทุกคน ตั้งใจจะมาดูเห็ดผึ้งหวานนะ แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า นู่นไง เห็นแต่ไกล งานดอกแก่มาแล้วอะเสียดายจัง อันนี้เห็ดผึ้งอะไร ต้องดูใกล้ๆ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขม กินได้แต่ว่ายังไม่เคยไปกิน มีแต่เห็ดหน้าแร ดอกบานๆนี่ไม่เอาหรอก เห็ดไข่จะดอกไปหมดแล้ว ตัวท่ากินไปแล้ว เห็ดมันปู ยังมีหลงเหลือให้เราเก็บ ดูขาเขาสิ หันมาเห็นพอดี คิดว่าหมดไปแล้วนะเห็ดมันปูนี่ ตัดขาดอกเดียวก็เอา โอ้ดูดิ เห็นแต่ไกลๆน่าจะเป็นเห็ดไข่มุกหรือเปล่า จริงด้วย ดอกเล็กอ่ะ ดอกนี้น่าจะได้นะ ดอกนี้บานละ ขาสีชมพู กินได้จ้ะ ดอกเนี้ย ดอกเล็ก หลายๆคนบอกว่าเป็นเห็ดที่อร่อย อร่อยกว่าเห็ดผึ้งหวานอีก โอ้ย หนอนกินจ้ะ ได้ดอกเดียว เอาไปทำต้มยำดีกว่า เห็ดผึ้งแม่มดหน้าร้อนจะเป็นแบบนี้ เห็ดหน้าแร่ สีม่วง เก็บไป สวยดี ได้อยู่ไหมดอกนี้ ขาชมพู โอเค หันมาเห็นเห็ดมันปู ได้อยู่ไหมเอ่ย โอ้โห แห้งเชีย มาไม่ทันวะเห็ด ก่อนหน้านี้ฝนมันไม่ตกเลยไง 2-3 อาทิตย์ฝนไม่ตกเลย เห็ดมันเลยแห้งหมด โอ้โห เละจ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดหน้าแร่จ้ะ ขาแข็งขาขาว ข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง เห็ดปะการัง เห็ดปะการังกินได้นะ เห็ดชนิดนี้หายากอยู่นะ แล้วมันแห้งไปฝนมันไม่ตก ตะกร้าเราเอามาใบนิดเดียว เก็บไปไม่หมดหรอกจ้ะ วันนี้ไม่เก็บนะ อันนี้เห็ดหน้าแหล่กินได้ไหม โอ้ ดอกไปหมดแล้ว หันไปเห็นเห็ดถั่ว ไปไป เห็ดถั่วมาแล้ว เห็ดถั่วก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ชอบกินนะ มันหอมดี แต่ดอกนี้แก่แล้ว โอ้ย นี่ อยู่ข้างใน เคยเอาไปทำต้มยำอร่อยดี ดอกสวยด้วยนะ ดูดอกนี้ดิ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เก็บเห็ดมันปูแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวไปตัดขาทีหลัง น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะ มันจะหมดหน้าร้อนละ เช็คพยากรณ์อากาศอาทิตย์หน้ามันก็จะเริ่มกลับมาหนาวแล้วนะ ดอกยังสวยอยู่ เห็ดมันปูจ้ะทุกคน มองหาดูอีก อันนี้ไง สวยๆ เดี๋ยวก่อนจะกลับบ้านกะว่าจะไปดูเห็ดผึ้งหวานตรงข้างหน้านู้น เดี๋ยวไปลุ้นกัน เอาติดไปเห็ดไข่มุก อุ้ย ดอกเขายังได้อยู่ สวยงาม ระหว่างเดินกลับบ้านแล้วก็ดูเห็ดไปด้วย อันนี้นี่ เดินผ่าน เก็บไปด้วย เห็ดไข่มุก ได้อยู่ไหมเอ่ย อันนี้เละหมดละ วันนี้ได้หลายดอกอยู่ เอาไปต้มยำรวมกับเห็ดถั่ว น่าจะอร่อยนะ ดูดิเสียดายเห็ดผึ้งหวานบานหมดละ โน่นอีก อุ้ย ดอกนี้น่าจะได้นะ ผึ้งหวาน สวยด้วย สวยมากดอกแรกเลยนะ ถ่ายรูปเสร็จละ ขาจะได้ไหมเนาะ ได้อยู่จ้ะทุกคน ดีงามสุดๆ เดี๋ยวค่อยมาตัดขาเดินหาก่อน ดีนะมาเก็บทันเนี่ย เพราะว่าดอกอันอื่นบานไปหมดละ วันนี้แกงเห็ดต้องมาแล้วล่ะ เห็นดอกเขียวๆน่าจะเป็นเห็ดไข่ สวยงาม ปีที่แล้วตรงนี้เรามาเก็บเห็ดผึ้งหวานเยอะมากเลยนะเป็นดงเลยอะ แต่ว่าปีนี้เขาตัดไม้ เห็ดมันเลยไม่ออก เสียดายปีนี้เลยไม่ได้เก็บเห็ดผึ้งหวานเลย ตรงนู้นนะเป็นสิบๆดอกเลยเมื่อปีที่แล้วเก็บอยู่ ต้องรออีกประมาณปีสองปีแล้วแหละ ดูเขาตัดไม้มาเต็มเลย โอเคกลับบ้านดีกว่ายังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม